ลูเก ชวน บัคลีย์สร้างไฟต์ในตำนานศึก UFC แอตแลนติกอาทิตย์นี้เผยเรื่องลับเคยรับบทผู้รักษาประตู บิเซนเต ลูเก นักสู้อเมริกันเชื้อสายบราซิลออกมาเรียกร้องให้โจอาควิน บัคลีย์คู่แข่งรายต่อไปออกมาสร้างความบันเทิงและความมันให้กับผู้ชมในศึก UFC Fight Night Blanchfield vs Fiorot จะระเบิดศึกกันณสังเวียนบอร์ฮอนแอตแลนติกซิตี้สหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมนี้พร้อมกับเปิดเผยประสบการณ์การเป็นนักฟุตบอลในตำแหน่งผู้รักประตูรวมทั้งตั้งเป้ามาเรียนวิชามวยไทยที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกให้ได้ภายในปีนี้ด้วย นักสู้อเมริกันเลือดแซมบ้าวัย 32 ปีเจ้าของสถิติชนะ 22 แพ้ 9 แนะนำตัวเองให้กับแฟน UFC Thailand โดยเปิดเผยว่าสวัสดีครับผมบิเซนเต ลูเก ผมเป็นนักสู้ UFC รุ่นเวลเตอร์เวทผมคือ striker ที่ดุดันที่มองหาการน็อกเอาท์หรือทำ submission อยู่เสมอผมเป็นแฟนตัวยงของการต่อสู้และพร้อมที่โชว์ให้แฟนๆเห็นเช่นเดียวกับแฟนๆชาวไทยที่จะได้เห็นแอคชั่นสุดมันโดยเฉพาะการปิดเกมของผม สำหรับไฟต์ต่อไป The Silent Assassin จะพบกับโจอาควิน บัคลีย์นักสู้อเมริกันวัย 29 ปีที่มีสถิติชนะ 17 แพ้ 6 และชนะมา 2 ไฟต์ติดต่อกันโดยก่อนขึ้นสังเวียนลูเกได้กล่าวถึงความพร้อมของตัวเองว่า ผมเตรียมตัวสำหรับไฟต์นี้มาดีมากๆทั้งการปรับสภาพร่างกาย cardio รวมไปถึงทักษะต่างๆมันคือการฝึกซ้อมที่เข้มข้นเพราะเห็นได้ชัดว่าโจอาควินเต็มไปด้วยความแข็งแกร่งและดุดัน ดังนั้นนั่นคือเหตุผลที่ผมคาดหวังการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นและผมก็พร้อมแล้วด้วย ผมคิดว่าโจอาควินก็พร้อมจะนำสไตล์การต่อสู้แบบ entertain คนดูมาใช้เช่นกันเขามีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างนั่นคือสิ่งที่ผมเตรียมพร้อมสำหรับไฟต์นี้ผมคิดว่าผมมีประสบการณ์มากกว่าดังนั้นผมจึงสามารถเข้าไปที่นั่นและใช้ค่อยๆเล่นงานเขาและรอจังหวะที่จะปิดบัญชีเราจำเป็นต้องวางแผนอย่างแยบยลสำหรับไฟต์นี้ นอกจากนี้ลูเกยังกล่าวถึงความใฝ่ฝันแรกเริ่มของตัวเองที่ต้องการกลายเป็นนักมวยไทยระดับชั้นนำพร้อมกับเล่าถึงการเริ่มเรียนศาสตร์มวยไทยในวัย 15 ปีว่า ผมเริ่มฝึกมวยไทยเมื่ออายุ 15 ปีนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเป็นจอมสเตอร์ความฝันผมคือการไปฝึกซ้อมมวยไทยที่ประเทศไทย แต่ผมไม่ค่อยมีเวลาแต่ตอนนี้ผมจะหาเวลาไปเยือนประเทศไทยให้ได้สำหรับมวยไทยแน่นอนว่าผมผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วมีเพื่อนของผมมากมายที่เคยฝึกมวยไทยด้วยกันที่โรงเรียนตอนอายุ 15 ปีพวกเขาฝึกมวยไทยนิดหน่อย ส่วนผมก็ดู MMA เยอะมากๆผมแฟนตัวยงของโชเกินด้วยเพราะมีสไตล์การต่อสู้ที่ผสมผสานระหว่างความเป็นบราซิลกับมวยไทยเข้าด้วยกันผมเคยเรียนคาราเต้ตั้งแต่อายุ 3-10 ขวบแต่ผมไม่ชอบเลยไม่ได้สนใจมันมากนัก ผมอยากทำสิ่งอื่นมากกว่าแต่เมื่อผมได้ฝึกมวยไทยตอนอายุ 15 ปีมันทำให้ผมตกหลุมรักผมฝึกเป็นเวลาครึ่งปีผมแพ้ในการชกมวยไทยครั้งแรกแต่ผมรู้ว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องการทำไปตลอดชีวิต หลังจากผ่านไป 2 ปีผมก็ตัดสินใจไปต่อสู้ในรูปแบบ MMA เพราะมันมีสถานที่ฝึกเยอะมากในบราซิลมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งอาจไม่ได้รับความนิยมมากนักในบราซิลนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องออกไปข้างนอกตอนแรกเริ่มผมความฝันอยากเป็นนักมวยไทยมากกว่านักมวย MMA ด้วยซ้ำผมจะไปที่ประเทศไทยผมจะไปที่นั่นนั่นคือความฝันอันยิ่งใหญ่ที่ผมต้องการการชมดูมวยไทยในดินแดนต้นตำรับภรรยาของเพื่อนผมเธอเป็นคนไทยด้วยพวกเขามักจะบอกผมเกี่ยวกับสิ่งดีๆมากมายเกี่ยวกับประเทศไทยเสมอว่ามันสวยงามแค่ไหนอาหารน่าทึ่งแค่ไหนคุณรู้ไหมว่าผมอยากไปที่นั่นกับครอบครัวของผมเพื่อทำความรู้จักกับคนทั้งประเทศรู้จักประสบการณ์มวยไทยและได้สัมผัสประเทศไทยด้วย ขณะเดียวกันบิเซนเตลูเกยังกล่าวถึงช่วงเวลาในอดีตที่เจ้าตัวเคยเล่นฟุตบอลในระดับเยาวชนในตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนจะเบนเข็มมาเอาดีด้านการต่อสู้โดยเปิดเผยว่า ก่อนที่ผมจะฝึกมวยไทยผมเป็นนักฟุตบอลเยาวชนในตำแหน่งผู้รักษาประตู เพราะผมไม่ค่อยถนัดเล่นเกมรุกสักเท่าไหร่ผมซ้อมบอลเป็นเวลา3 ปีผมชอบมันมาก มันเหมือนกับการต่อสู้คุณต้องป้องกันคุณต้องกระโดดและมันก็รู้สึกสนุกและมีเพื่อนๆของผมบางคนกลายเป็นนักฟุตบอลอาชีพในยุโรปด้วย รู้ไหมอะไรคือเหตุผลที่ผมเปลี่ยนมาเอาดีด้านการต่อสู้เพราะว่าการต่อสู้ในสนามฟุตบอลมันต่างแตกจากการต่อสู้ในสังเวียนสำหรับผู้รักษาประตูในดวงใจของผมคือฮูลิโอเซซ่าตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลของอินเตอร์มิลานเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากเป็นตำนานผู้รักษาประตูที่ยิ่งใหญ่มาก นอกจากนี้ยังมีคลาวดิโอ ทาฟาเรลที่ยึดครองมือหนึ่งของบราซิลรวมไปถึงดีด้าอดีตโกลของเอซีมิลานด้วย3คนนี้คือโกลที่ผมดูบ่อยมากที่สุดในช่วงเวลานั้น ผมโตที่บราซิลและเชียร์ทีมฟลาเมงโกแต่ผมเองผมไม่ได้ติดตามตลอดเวลาโดยเฉพาะตอนนี้ที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาแต่สำหรับฟุตบอลโลกเสมอผมแทบบ้าเลยผมคลั่งไคล้มันมากผมเชียร์ทีมชาติบราซิลแบบเสียสติไปเลยฟุตบอลโลกคือสิ่งที่ผมชอบดูมากรวมไปถึงศึกโคปาอเมริกาในช่วงกลางปีนี้ด้วย สุดท้ายลูเกก็ไม่ลืมที่จะฝากข้อความไปยังแฟน UFC Thailand ว่า สำหรับแฟน UFC ในประเทศไทยทุกคนก่อนอื่นเลยผมอยากจะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนที่มอบให้ผมมาโดยตลอด ผมอยากจะออกไปแสดงความสามารถให้กับพวกคุณได้รับชมแผนของผมในวันอาทิตย์ก็คือออกไปต่อสู้อย่างดุเดือดสร้างไฟที่น่าตื่นเต้นและหวังว่าพวกคุณจะเชียร์ผมและสนุกไปกับมัน และหวังว่าผมนำชัยชนะกลับบ้านไว้เจอกันวันอาทิตย์นี้ สำหรับศึก UFC Fight Night Blanchfield vs Fiorot จะระเบิดศึกกันณสังเวียนบอบฮอนแอตแลนติกซิตี้สหรัฐอเมริกาในวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมนี้คู่หลักของรายการเริ่มเวลา 9 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย